ขอเชิญเข้าสู่เกมพุทธการนะครับไอ้สถานการณ์ล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุดหนึ่งหน้านะครับโอเคนะครับ หน้าที่สองมาครับขอต่อครับ เป็น พิธีกรผู้หลักข่าวเช่นกันบอกว่า เบนซ์พกเอกครับ เบนซ์พกเอกนะครับ กัดต่อและเล็กน้อยกัดต่อครับตึ๊ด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 ถูกครับตึง เบนซ์พกเอกกับคนนี้อาเจที่กรรายการเดอะเดเนียสเดทตัชชาบัวนี่ไทยแลนด์ กู๊ดวันนี่ไทยแลนด์เดอะเดเนียสเดทเป็นที่กรรายการกู๊ดวันนี่ไทยแลนด์และก็คันขาช้ากู๊ดบอร์นิ่ง และก็คันขาช้ากู๊ดเบอร์นิ่งไทยแลนด์ได้ด้วยรายการขาช้ากู๊ดเบอร์นิ่งรายการที่ติดกลางการรายการขาช้ากู๊ดเบอร์นิ่งไทยแลนด์เดอะเดนขาและก็จบคดีเดอะเดเนียสเดทปัจจุบันเป็นที่กรายการป๊อปทอล์กวีดี้ปัจจุบันรายการป๊อปทอล์กวีดี้เรื่องเด็กกระเด็นดันได้ถึงทางขั้นในนี่นิวส์ แล้วก็สองรายการปัจจุบันนี้เป็นพิธีกรรายการนะครับเป็นพิธีกรรายการข่าวขั้นในนี่นิวและป๊อปทอล์กวีดี้เรื่องเด็กกระเด็นดำ <laughs> นะครับสองพิธีกรนะครับทู่กับนิชา นะครับซึ่งพิธีกรทั้งหมดนะครับพิธีกรสองพิธีกรสองรายการเช่นข่าวขั้นในนี่นีคู่กับดิชานะครับและก็เป็นพิธีกรดิชานะครับนิชาเดชสุพันธ์และตามด้วยป๊อปทอล์กวีดี้เรื่องเด็กกันลาด้วยป๊อปทอล์กวีดี้เรื่องเด็กกระเด็นดันพิธีกรคู่กับพงเอกเช่นเคย หน้าที่สามมาครับ ขอต่อครับ ขอต่อครับเลยครับ บอกว่าเอกเกียรติกองกองนะเอกเกียรติกองกองนะครับแล้วก็ได้นิดน้อยกระดอกครับตึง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 ถูกครับตึงคู่กับเช่นกระสังคนนะครับ ไอ้เทกกี้สองหมูขาวแป๊กเบนพกเอแอกมงกะเกียกนะครับ <laughs> แล้วก็นกกะเกียมงกงคุบอกกะเกียชื่อครับนุนตะกิมงก็ชื่ออะไรมงกะกิมงกองเข้าสู่วงการที่กองกุมงเทวเนนได้ดูจริงๆครับนนตะกิมงมนตะกิมงก็ดู <coughs> นะครับนนตะกิมงมกะกิมงกองได้ดูรายการมากเลยจริงๆครับมนตะกิมงกองนนตะกิมงกองที่นนตะกิมงกองเข้าสู่วงการมนตะกิดูดูนะครับมนตะเกียบมันก็ชอบนนตะเกียบมันก็ดูมนตะกิมงเนี่ยครับดักขอที่ดูจริงๆครับนนตะเกียมงก็ดู <coughs> รู้นะมาอะไรครับ โนตกิมอง โนตกิมองก็ดูชื่ออะไรไปดูช่องโมโน นะครับ โนตกิโมตกิมองกองนะครับเข้าสู่วงการพิธีกรทางช่องโมโน 29นะครับโมโน 29 นีโมโน 29และโมโน 29นะครับโอเคไม่ใช่ครับเอตกิมองเราดูจริงๆครับโนตกิมองโมตกิมองกองนะครับเข้าสู่วงการพิธีกรทางช่องโมโนทเวไหนก็ดูครับ โอเคครับ เอตกิชื่ออะไรครับดูจริงๆครับ ขอยังครับ โนตกิ บอนตกิมอง นะครับ โนตกินะครับเข้าสู่วงการที่กรทางช่องโมโน 29นะครับผู้กระดาษข่าวในสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน29โมโน 29ผู้กระดาษข่าวนะครับชื่อโนตกิมองกรครับเข้าสู่วงการผู้กระดาษข่าวในสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน 29โมโน29นะครับเรียกทันแต่กูวันนี้ไทยแลนด์การถ่ายชากูวันนี้ไทยแลนด์ตอกไก่นะเดเนียสเดย์นะครับด้วยขาชาบัวนี้ไทยแลนด์จอกคาเดเดเนียสเดย์นะครับ จอกคาเดเดเนียสเดย์ตัตอวีดีด้วยครับ หน้าที่4มาครับ ขอตอบครับขอโยนครับขอเยอะขอออกครับขอตอบ แล้วกัน แวนเดวัฒน์ครับเอกลักษณ์นะครับแอนดารวัฒน์นะครับจะเป็นหน้าที่5นะครับ มันเป็นหน้าที่ไอ จะเป็น หน้าที่3หน้าที่4นะครับหน้าตานี้หน้าที่4มาครับเดี๋ยว ขอต่อครับ เป็นที่ได้กรกินละครนะครับบอกว่า แอนดาดีรัตนะครับจะเป็นหน้าที่3ออนเอเรียบร้อยกันต่อครับตึ๊ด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 ทกนะ ครับ แอนเดียวัฒน์จะเป็นหน้าที่3แล้วก็จะเป็นหน้าที่4ก็ต่อได้เรียบร้อยกันต่อครับตึ๊ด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 ถูกครับ เข้าสู่วงการในประกวดชิบอย2003นะครับที่ดิกรในการนะครับปลดหนี้ที่ชีวิตสาขานี้ตัวครับช่อง7ดีนะครับนักการในนักการละครซีรีส์ละครชุกน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นะครับซึ่งนะครับ21ด้วยครับ หน้าที่6หน้าที่5หน้าที่5มาครับ ขอตอบขอโยนครับขอโยนตึ๊ด มั่นใจชวนลังเลใช่ครับ ต่อไปนะครับ หน้าต่อไปครับหน้าที่5ก็ต้องใหม่มาครับเดี๋ยว ขอต่อครับ นักแสดงก็บอกว่า ออชานนท์ออชานนท์นะครับก็ตอบแล้วเรียบร้อยก็เป็นหน้าที่7นะครับ ออชบอกว่าออชรพลก็ชื่อออชรพงศ์ครับ จะเป็นหน้าที่5ครับตอบแล้วเรียบร้อยก็ตอบครับตึ๊ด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 ถูกครับ ถูกครับก็มีใช่ก็กระชาสีได้ ดูด้วยครับ นะครับ ออกชาพงศ์สู่วงการในประกวดดัชชี่บอย 2006 นะครับเพื่อกับสถานีโทรทัศน์จากสถานีโทรทัศน์495บวกช่องเทดู ออกชาพงศ์สู่วงการสถานีโทรทัศน์495บวกดู <coughs> ดีๆครับ ออกชาพงศ์สู่วงการในคู่กระดักนักแสดงในสถานีโทรทัศน์495บวกช่อง7นะครับ ได้เป็นนักกอยเองเข้าสู่รอบกลับออกไปในประกวดดัชชี่บอย 2006 นะครับดัชชี่บอยนะครับในประกวดดัชชี่บอย 2006 นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับที่ในก็กับ ออชานนท์ ออชรพงศ์ออชรพงศ์ก็สู่วงการคู่กระดักข่าวเป็นนักแสดงในสถานีโทรทัศน์495บวกช่อง7นะครับเป็นนักกักในประกวดนะครับในประกวดดัชชี่บอย 2006 นะครับละครน้องยุทธเรื่องแรกละครเรื่องนางข้านะครับในเสือชื่อก็ชิงรางวัลดาวยุชาท็อปอาวอร์ด 2008 นะครับโอเคครับ หน้ากับหน้าตานี้ไอหน้าที่ 6นะครับ ขอต่อครับ ขอโยนครับ ขอต่อ มันน่าว่ากี้สักครู่นี้โอ้ว่า บอกว่า เป็นนักแสดงครับนี่ครับเกิดเลยครับเป็นนักแสดงเรื่องบิดาซาตานนะครับ บิดาซาตานบอกว่าซีติดนะครับ คู่ใช่ครับไม่ใช่ไม่เอา บอกว่า คุณธันวาเสือจักรครับธันวาเสือจักรนะครับจะเป็นหน้าที่5ถูกอยู่ที่5หน้านะครับจำไว้ที่หยกหน้านะครับตัวที่5หน้านะครับแล้วเรียบร้อยกันต่อครับถ้าถูกเป็นเช่น4สมัยตอนนี้เรียบร้อยกันต่อครับ ตึ๊ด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 ถูกกัน <laughs> ทางวาเสียจากการกระโดดแล้วไม่ใช่ครับบอกว่าซีดิตนะครับเป็นนักแสดงเรื่องนิดาสตางบอกว่าซีดิตนะครับ จะเป็นหน้าที่7นะครับจะเป็นถ้าถูกอยู่ที่5หน้านะครับกระโดดแล้วเรียบร้อยกระโดดครับตึ๊ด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 พลิกครับโอ้ย ไม่ใช่ก็กระชาสีดา <laughs> โอ้โห คนนี้ก็คือ ทางวาศรีรจักรนะครับที่รายการนี้ก็กรรมหาร <laughs> ยี่เด็กเวทนี่ครับ ทางวาเสียจากก็สู่วงการในการเรื่องแรกก็คือเรื่องจาก เรื่องแรกคือเรื่องรัสเดนเดอร์เลสเดอร์และคอดีจากฮักยูเล่นนักอาสารคารที่จัดเรื่องอเสือน้อยกางเกงแก้วและก็เรือสตางค์ด้วยครับ โอเคครับ น่าจะนี้ไปนะครับสาวน้อยเล่นดีนนี่ก็มีโอเคครับ เลมโมด้วยครับ ล้างพุทธนะครับดูตอนนี้แชมป์สี่สมัยสี่สมัยนะครับจอกิจอ <laughs> ชอบ กิจอดูมากเลยเกมพัสกันเนี่ยโอเคนะครับ ช่วงนัดสักครู่นะครับดูก่อนว่าสูงสุดนะครับที่ทางน้องงงกระพีได้สี่สมัยห้าสมัยแต่แชมป์คุณใหม่นะเกมพัสกัน